รถสามล้อไฟฟ้ารุ่น TT510 รุ่นใหม่ล่าสุดจากร้าน China Store พัฒนามาจากรุ่นน้องเล็ก TT5 ที่ขายดีที่สุดในร้าน มีอะไรเพิ่มเติมมาบ้าง ไปดูกันเลยครับ รุ่นเดิม TT5 ขนาดล้อจะอยู่ที่ 8 นิ้ว แต่รุ่นนี้เพิ่มขนาดล้อเป็น 10 นิ้ว ขับสบายขึ้น มั่นคงมากขึ้น บังโคลนรอบคันจากพลาสติกก็เปลี่ยนเป็นเหล็กสีเรียบดูสวยแพงมากขึ้น แถมยังเปลี่ยนดีไซน์ล้อแม็กซ์ให้ดูหรูหราขึ้นอีกด้วย โดยถ้าเทียบขนาดตัวรถกันแล้ว ความกว้างและความสูงจะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย ใหญ่กว่าเดิมประมาณ 5 เซนติเมตรเท่านั้น ยังขับง่ายคล่องตัวเหมือนเดิม ไม่ได้ใหญ่เทอะทะนะครับ ส่วนสเปคและฟังก์ชันอื่นๆ ยังคงคุณภาพเดิมไว้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับใช้งานแบบ 1-3 ที่นั่ง รองรับน้ำหนักได้ถึง 200 กิโลกรัม ใช้มอเตอร์ขนาด 600 วัตต์ แบตเตอรี่ 20 แอมป์ มีตะกร้าหน้าและตะกร้าหลังใส่ของได้เยอะ มีหน้าจอมอนิเตอร์ ปรับเดินหน้า ถอยหลัง เปลี่ยนระดับความเร็ว ทุกอย่างควบคุมได้ด้วยสวิตช์ มีไฟหน้า ไฟเลี้ยว สัญญาณกันขโมย ชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง ใช้งานได้เฉลี่ย 35 กิโลเมตร และรุ่น TT510 นี้มีให้เลือกเยอะที่สุดถึง 7 สีเลยครับ มีทั้งสีฟ้า สีเขียว สีส้ม สีเหลือง สีขาว สีแดง และสีใหม่สุดพิเศษ เอาใจคนที่ถูกใจสีจากรุ่น TTB คือสีเทาสุดคลาสสิกนั่นเองครับ ใครชอบสีไหน ทักหาแอดมินได้ที่ Facebook Fanpage China Store หรือ Line @chinastore ได้เลยครับ ราคาดีมาก ๆ เพียง 15,500 บาท เพิ่มจากรุ่น TT5 มาเพียง 500 บาทเท่านั้น คุ้มสุด ๆ จัดส่งพร้อมประกอบให้เสร็จพร้อมใช้งาน ส่งฟรีทั่วกรุงเทพและปริมณฑล ส่วนต่างจังหวัดรุ่นนี้มีค่าส่งเพียง 1,000 บาทเท่านั้นครับ